ขอบคุณครับ ฟ้า ไปเตรียมแต่ย่ำไหนเนี่ยโอ้
ทุกวันนี้คุณเก่งมากเลยนะ ภูมิใจในตัว ปลายปลายคนนี้ ที่พัฒนาการเร็วขึ้นมาก แล้วก็ขอบคุณในทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง ทุกๆการเดินทางที่จับมือกันมา ขอบคุณที่รักกัน ผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้า คุณกับผม จะได้เป็นแฟนกันไหม หรือว่าคุณกับผม อาจจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักกันเลย ผมอยากจะมอบมงกุฎอันนี้ให้กับคุณ เพราะมันเป็นตัวแทนสำหรับผม ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง ผมก็อยากให้คุณเป็นนางฟ้าในใจผมตลอดไป
ผมก็มีของที่จะมอบให้คุณเหมือนกัน ที่คุณพูดมาทั้งหมดอ่ะ คุณก็เป็นเพื่อนที่แสนดีคนหนึ่งของผมมากๆเลยนะ ตั้งแต่วันแรกของการที่ผมเข้ามาตั้งแต่วันแรกที่ผมร้องเพลง คุณจับมือผมเดินขึ้นมาตลอดเลย ผมขอบคุณสำหรับความรักดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหนนะ
ขอบคุณนะ ก่อนนะนะ
อ่า
ผมไม่รู้ครับว่าอนาคตจะเป็นยังไง เหมือนที่นุกพูดอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนรู้จัก หรืออาจจะเป็นแฟนกัน และเป็นอีกหนึ่งวันที่ เขาได้อยู่บนเวทีคู่กับนุกที่จะได้ร้องเพลงซิงเกิลล่าสุดของนุก อาจจะเป็นเพลงที่ สำหรับคนที่ไม่มีคู่ แต่ถ้าในเมื่อนุกร้องกับคนที่นุกรักแล้ว ผลงานเพลงเนี้ย เนื้อมันจะเปลี่ยนไปทันทีเลย อยากให้ทุกคนช่วยร้องนะฮะ น้อยใจในโชคชะตาที่เขาเกิดมา บ่แม่นคู่กันสมหวังอยู่เด้อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแก่หักเขาสองแน่เป็นอย่าง เปิดทางให้หักเขาสมหวัง บ่อยากเป็นคือจังเก่าทาง นา ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ช่วงเศร้าผ่านไปแล้วนะครับเมื่อกี้นุกบอกได้เลยว่านุกพูดออกจากใจจริงๆนะครับนุกพูดกับเพื่อนคนนี้คือพูดจากใจตลอด
โอ
มีเซอร์ไพรส์ไปแอบคิดตอนไหน
้ อะไรนะ
ไปแอบคิดตอนไหนเซอร์ไพรส์อ่ะ
ทำไมคุณยังแอบคิดได้เลย
ช่วงนี้นี่ย้อน
เฮ ย
ย้อนนะช่วงนี้ แล้วกลับไปจะจัดชุดใหญ่ให้เลย
โอ้ย บอแมนล่ะ
ซื้อกับข้าวในเซเว่นไปกินเยอะๆเพราะว่าเขาเซอร์ไพรส์เรากลับอย่าคิดลึกสิ
ทำไม
เพราะคุณจะมาคิดแบบนี้ไม่ได้นะ มันไม่ใช่ นะครับ